สวัสดีครับแฟนคลับ Zyo Books ทุกท่านนะครับ แนะนำหนังสือผมนะครับ ถ้าท่านใดที่ มีน้ำใจนะครับ ดูคลิปแล้วรู้สึกว่า ได้ประโยชน์แล้วก็อยากจะสนับสนุนผลงานนะครับ ผมมีหนังสืออยู่ ประมาณสัก 7-8 เล่มนะครับ ที่เขียนเองนะ ก็จะมีทั้งแนวทางเทคนิค แนวทางทาง mindset จิตวิทยา แล้วก็จะมีถึงการบริหารการเทรดด้วยนะครับ อยากสนับสนุนก็ไปที่เพจ Zyo Books ครับ เดี๋ยวให้ลิงก์ใต้คลิปแล้วกันนะครับ วันนี้พูดถึงการเสี่ยงโง่ๆหลังจากการขาดทุนฮะ ได้ไอเดียมาจากนี้นะครับ ของคุณ Money Trade Ed นะครับบอกว่ากฎการเทรดนะ อย่าได้เสี่ยงโง่ๆหลังจากที่คุณขาดทุนฮะ เพราะว่าการเทรดแบบแก้แค้นนั้น คือ เครื่องมือทำลายล้าง คือการทำลายตัวเองในแบบที่ ทรงพลังที่สุดฮะ ยังไงครับ คือถ้าคุณเทรดแบบแก้แค้นนั้น โอกาสที่ทำให้คุณเจ๊งหนัก หรือถึงขั้นหมดตัวมีเยอะเลยครับ ผมว่ามีไม่น้อยฮะ ที่คนขาดทุนหนักนั้น ถ้าดูสาเหตุที่ดีนะ มาจากการเทรดแก้แค้นฮะ อยากเอาคืนครับ แต่ ยิ่งสู้ยิ่งเอาคืนเนี่ย ยิ่งโดนหนักครับ โดยเฉพาะการถัวเฉลี่ยขาดทุนในหุ้นที่มัน มีปัญหานะฮะ ดังนั้นอย่านะครับ เป็นการเตือนสตินะครับ เตือนสติเอาไว้ ถ้าคุณ รับได้นะครับ รับได้แล้วก็ เอาไปเหมือนกับฉุกคิดยั้งคิดนะครับ อาจจะทำให้คุณรอดได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณ คิดว่าสิ่งที่ผมบอกนั้นมันเป็นสิ่งที่ มันเป็นการ เรียกอะไร เย้ยหยัน มันเป็นการด้อยค่าคุณก็ไม่เป็นไรครับ สู้ต่อไปครับ จนกว่าจะ รู้ดำรู้แดงครับ แต่ผมบอกเลยนะ ในตลาดหุ้นนั้น มีคนที่เจ็บหนัก มีคนที่เจ๊งยับ เพราะการ เสี่ยงโง่ๆด้วยการแก้แค้นเยอะแล้วครับนะฮะ เป็นเยอะมากครับนะฮะ อย่า all in ครับ อย่าซื้อ หลังจากที่คุณอย่าซื้อหนัก อย่าเอาเงิน อย่ากู้มาจิ้นมาเทรด มาล้างแค้นเด็ดขาด อย่าไปยืมเงินใครมาล้างแค้นเด็ดขาดครับ อย่าไปยืมเงินชาวบ้านมาล้างแค้นเด็ดขาดครับ ขาดทุนก็ขาดทุนไปครับ ตัดขาดทุนแล้วก็ตัดขาดทุนไปครับ ยอมมันฮะ ไม่มีใครใหญ่กว่าคุณครับ ไม่ คุณไม่สามารถใหญ่กว่าตลาดได้ครับ ตลาดใหญ่คุณเสมอครับเนี่ยอย่างที่ ปู่โอนิวครับ ผู้ล่วงลับไปแล้วเนี่ยบอกว่า ลืมอีโก้หรือเก็บประวัติของคุณซะ ตลาดมันไม่รู้จักและไม่แคร์พวกนี้หรอก อย่าทะเลาะกับตลาด อย่าพยายามพิสูจน์ว่าตลาดผิด และคุณถูก เพราะยิ่งพยายามคุณยิ่งเสียเงินฮะ นี่เป็นสิ่งที่นักเทรดสำเร็จทุกคนเขารู้ตัวดีครับ เขาซาบซึ้งดีเพราะเคยครับ เคยเสี่ยงโง่ๆหลังจากที่ขาดทุนมาแทบทุกคนนะแล้วก็เจ๊งยับเยินฮะ จนต้องกลับไป หาเงินก้อนใหม่มาเทรดเอาคืนฮะ นี่เป็นเรื่องจริงนะครับ อันตรายมากครับทำไมครับ ทำไมคุณถึงไม่ควรเสี่ยงโง่ๆหลังจากที่คุณขาดทุนหนักครับ หลายคนคิดว่าอะไรครับ การเทรดนั้น ถ้าคุณขาดทุนครั้งนี้ ถ้าคุณขาดทุนติดต่อกันสมมติขาดทุน 2 1 2 3 ครั้งเนี่ย ครั้งที่ 4 โชคต้องเข้าข้างคุณ คุณคิดแบบนี้ครับ คุณหวังพึ่งพาโชคแต่จริงๆแล้วตลาดนี้ครับ นี่คือสิ่งที่ผมว่า สิ่งที่หนังสือ Trading in the Zone บอกดีมาก Trading in the Zone นะครับ หรือว่าชื่อไทยว่าโซนแห่งเทรดเดอร์บอกนะครับ นี่คือความจริง พื้นฐานของตลาด ที่คุณต้องยอมรับให้ได้ครับนั่นคือ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ คุณไม่ต้องการรู้อนาคตหรอกครับ คุณก็สามารถทำเงินได้นะครับ มันจะมีในการเทรดคุณนั้นมันจะมี การเทรดที่ชนะกับการเทรดที่แพ้มัน random กันครับซึ่ง ไม่มีใคร สามารถที่จะทำนายได้หรอกว่ามันจะ กำไรหรือขาดทุนครับแต่ ถ้าคุณมี edge นะครับหรือว่ามีสิ่งที่เรียกว่า positive expectancy นะครับระบบเทรดที่มี positive expectancy นั้นซึ่งมันเป็นเรื่องของ risk reward นะครับ แนะนำให้อ่านเล่มนี้นะครับชื่อว่าไม่ใช่สิ ชื่อว่านี่ครับ ศาสตร์และศิลปะของการปั้นพอร์ตนะครับผมพูดเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนแล้วก็ละเอียดมากเลยนะฮะ ถ้า การเทรดของคุณนั้น คุณไม่สามารถที่จะรู้อนาคตได้เลย แต่ถ้าคุณเทรดด้วย ระบบที่มี positive expectancy หรือว่ามี edge เนี่ยฮะในสุดเนี่ย คุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่เป็นบวก เมื่อมีการเทรดที่มากพอนะฮะ edge นั้น มันไม่มีอะไรที่ มากไปกว่า ความน่าจะเป็น ที่มากกว่าครับที่จะทำให้ คุณมีโอกาสได้กำไร มากกว่าขาดทุนฮะ คือมีโอกาส ได้กำไรมากครั้งกว่าครั้งที่ขาดทุนฮะนี่คือ edge นะฮะ สุดท้ายคือสำคัญมากเนี่ยที่ผมอยากบอกคุณกันเนี่ยข้อ5นี่คืออะไรครับ ทุกสถานการณ์ครับทุก moment ในตลาดนั้น มัน unique ครับ ทุก moment นั้น มันมีความเป็นปัจเจกครับมันจะไม่ขึ้นอยู่กับอดีตครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณคิดว่าเอ้ย ฉันขาดทุนมาฉันขาดทุนหนักมาครั้งนี้แล้วครั้งหน้าฉันต้องกำไรนะเพราะว่าคุณคิดว่า โลกนี้ต้องแฟร์ ไม่ใช่ครับไม่ใช่นะฮะ คุณขาดทุนครั้งที่แล้วขาดทุนหนักครั้งต่อไปคุณก็มีการขาดทุนหนักได้เช่นกันนะฮะ มันอะไรเกิดขึ้นได้ครับเพราะมันเป็นความน่าจะเป็น probability ครับเนี่ย ตลาดคือความน่าจะเป็นครับ มัน unique ครับนะฮะดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณหน้ามืดนะเทรดแบบแก้แค้นด้วยการเอาเงินก้อนโตมาสู้มาแก้แค้นหวังว่าครั้งที่แล้วฉันขาดทุนหนักครั้งนี้ฉันจะเอาคืนแล้วเพราะว่าตลาดต้องแฟร์ฉันเนี่ยไม่ใช่ครับ การคิดแบบนี้แหละที่ทำให้คุณขาดทุนหนักเจ๊งยับเยินว่าอะไรครับ ตลาดไม่แคร์ครับ ที่สำคัญนะครับ คุณขาดทุนหนักเพราะอะไรครับ ส่วนใหญ่แล้ว คุณ ขาดทุนเพราะว่าแนวโน้มมันเสียแล้วครับ สมมุตินะคุณซื้อแบบลองคือคุณซื้อต้องการจะซื้อถูกขายแพงเนี่ยนะ คุณซื้อ10บาทต้องการให้ราคาไป20บาทต้องการราคาไป15บาทเนี่ยแต่ว่า แนวโน้มมันเป็นขาลงแล้วไงคุณซื้อ10บาทคุณขาดทุนอ่ะมันลงมาที่8บาทคุณถัวเพราะคุณหวังว่ามันจะต้องเด้งกลับแต่ถ้ามันขาลงมันจะลงมาที่7บาท6บาท5บาทไงแล้วไงครับเจ๊งไงครับ นี่คุณเอาเงินก้อนโตมาซื้อถัวเฉลี่ยนะ ยิ่งเละผมเคยเป็นฮะในช่วงหนึ่งที่ผมเล่นหุ้น turnaround เนี่ยแบบที่หุ้นเสร็จสลึงที่คุณภาพแย่มากครับ แล้วมันก็ มีการ คือมีโครงการที่จะเปลี่ยน การบริหารน่ะ แล้วก็เปลี่ยนธุรกิจอะครับ เป็นหุ้นเศษสลึงที่แต่ก่อนเคยปั่นตรงนั้นเลยนะเป็นหุ้นชื่อดังมาก แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงปลายนะของการที่ก่อนที่มันจะออกจากตลาดเนี่ยมันก็ ดิ้นรน เปลี่ยนธุรกิจครับ เพื่อที่จะทำให้มันกลับมาใหม่ได้นะก็มี story มากมายที่น่าสนใจผมก็ซื้อด้วยความคิดว่า turnaround แต่ฮะ ตอนนั้นซื้อราคาประมาณสักบาทหนึ่งมันลงมาเสร็จสลึงครับ96 90 80ครับนะฮะผมก็ถัวเฉลี่ยเลย คาดหวังว่าเฮ้ยเนี่ย มัน turnaround มันเปลี่ยนธุรกิจแล้วมันต้องกลับไปใหม่ได้ที่ไหนได้ฮะ มันลงหนักมากครับ การถัวเฉลี่ยผมครั้งนั้นอ่ะทำให้พอร์ตผมหายไปเกือบครึ่งนะฮะเจ๊งยับเยินนะฮะดีที่ผมขายทิ้งก่อนนะ จากนั้นไม่นานครับ ผู้ถือหุ้นทะเลาะกันฮะ โดนแขวนฮะถอดจากตลาดเลยครับโอ้โห เกือบไม่รอดนะฮะนี่เป็นเรื่องจริงที่คุณต้องระวังนะครับเพราะว่า หุ้นที่มันขาดทุนนั้นน่ะ แล้วมันพื้นฐานมันเปลี่ยนนะและพื้นฐานมันดูไม่ได้เรื่องไงแต่คุณ อยากจะสู้ เพื่อที่จะ ไม่อยากแพ้นะแล้วก็แก้แค้นด้วยการถัวเฉลี่ยนะ มีโอกาสเจ๊งเพราะว่าอะไรครับเนี่ย ไม่ได้หุ้นพื้นฐานดีก็ตามนะครับ แต่การที่มันโดนขายหนักๆนะหนักๆเลยโดยที่ไม่มีข่าวอ่ะ แสดงว่าวงในมันต้องรู้อะไรสักอย่างครับแต่ว่า เขาไม่มีข่าวออกมาไงเขาปิดข่าวไว้ก่อนให้วงในขายหมดก่อน แต่คุณไม่รู้ไง คุณก็คิดว่าเฮ้ยเนี่ยพื้นฐานดีเลยงบดีเนี่ย หุ้นก็มีชื่อเสียงคุณก็ถัวเฉลี่ยอย่างเลยไม่อยากขาดทุนเดี๋ยวมันกลับมาเงี้ยแต่ ถ้า ฝีแตกขึ้นมาเมื่อไหร่ข่าวมันออกมาเมื่อไหร่นะเขาโอ้โหแพนิคฮะแต่ที่คุณเคยขาดทุนระดับ 20% อาจจะลงมาถึง 50% หรือบางครั้งเนี่ย ถอดจากตลาดเลยนะครับ ล่าสุดก็มีฮะหุ้นตัวหนึ่งฮะ เนี่ยฮะ หุ้นบางตัวนะ ตอนนี้มันวิ่งดีๆอ่ะ VI ถือมากมายครับคนมีชื่อเสียง VI ระดับเทพถือมากมายแต่ว่าถึงจุดนึงเขาขายทิ้งเลยฮะแต่คุณไม่รู้ไง มันไม่มีการบอกเนี่ยไม่มีรายงานบอกเพราะว่ามันยังไม่ถึงช่วงที่เขาอะไรเขาจะมีการทำบัญชีอ่ะก็ไม่มีใครบอกใช่ไหม คุณก็ไม่รู้ พอมีรายชื่อใหม่ออกมาผู้ถือหุ้นใหม่ออกมาอ้าวหงายหลังเลย คนที่เขาเป็น VI ที่เคยถือตอนนั้นตอนที่มันวิ่งดีๆเขาขายทิ้งหมดละคุณไม่รู้ไงเนี่ย นี่คือปัญหาดังนั้นเนี่ย ขาดทุน สิ่งที่คุณทำได้คืออะไรครับ ยอมฮะ ยอมตัดขาดทุนซะ อย่าเกิน 10% ฮะดีที่สุดครับแล้วก็รอโอกาสใหม่ ใช้การขาดทุนนั้นเป็นเหมือนแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นครับอย่าคิดว่ามันทำให้คุณเสียหน้าเพราะว่ายังไงคุณต้องเสียหน้านะฮะ การเทรดนั้นมันเป็นเรื่องของการเสียหน้าครับอยู่ที่ใครสามารถที่จะ บริหารจัดการแล้วก็ยอมรับการเสียหน้าได้มากแค่ไหน นักเทรดชั้นเซียน ขาดทุนยับเยินมาหลายครั้งครับจนกระทั่งเขารู้ว่า ยอมครับยอมตลาดเลยใหญ่กว่าเสมอ ถ้าตลาดบอกว่า เกมเนี้ย ฉันไม่ให้เงินคุณแต่ เซียนก็จะขายทิ้งฮะเขายอมฮะ รอโอกาสใหม่เพราะว่า โอกาสในตลาดหุ้นก็เหมือนรถเมล์ครับนะคันนี้ผ่านไปเดี๋ยวคันหน้าก็มาครับมาเสมอแค่คุณมีเงินฮะมีเงินเหลือครับ อย่า ติดหุ้นครับ แค่มีเงินสดเหลือเยอะๆเนี่ยโอกาสใหม่มาเอาคืนได้เสมอครับก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ